รหัสรหัสรองเรานะครับ รหัสหลักเราเลือกจอร์แดนพิกฟอร์ดไปแล้วเนาะคลิปที่แล้ว อ่า คลิปนี้ขออนุญาตครับขออนุญาต ขออนุญาตมาเอ่อดู รหัสรองเราจะเลือกใครระหว่างโครเอเชียกับโปรตุเกสเนาะแน่นอนครับ ลังเลมาก แต่ก็ตัดสินใจเลือกดิโอโก้ คอสตาไปแล้ว แจมแมวทุกคน ไป มาชมการรีวิวเลยนะครับ ใครที่เห็นต้นคลิปเราไปแล้วว่าเราได้เอ่อดิโอโก้ คอสตาเรามาดูของแต่งด้านในนะของแต่งด้านในคือ อ่ะหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สิบสองสิบเอ็ดแปดอ่าค่าพลังเดี๋ยวไปดูค่าพลังก่อน ค่าพลังก็จะสวยประมาณไหน สวยประมาณ เก้าสิบสี่แปดสิบสามเก้าสิบ เก้าสิบสามเก้าสิบเอ็ด <laughs> พลังจัมแปดแปดอ่า ประมาณนี้เนาะ booster เรายังไม่ได้เนาะเราก็ต้องเอา booster ตาม random มา โอเคไปดู เอาละครับเริ่มเกมกันคริสเตียโนโรนัลโดจะเป็นคนเคลียร์บอลเริ่มเริ่มให้ วิดินฮอล วิดินฮอล โอ้โห แทงบอลจึ๊กข้ามมาติดเดวิดแบ็คแฮมมาเดวิดเดวิดมาเบรดี้โอขอโทษสำหรับเอ่อ เสียงรบกวนจากข้างนอกนะครับเพราะว่าแบบที่บ้าน ไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีเอ่อ ห้องเก็บเสียงนะครับมันก็เลย มีเสียงแทรกมาบ่อยนะ ไป โรนัลโด มาอืม ไปต่อ เปดิ เลวานเคนเคนแทงทะลุ ก็แย่แล้ว เปิดมาติด บาสโตนีเปดี เปดีตวัดกับติดเดวิดแบ็คแฮมแบ็คแฮมแบ็คแฮมทะลุช่องโดนเอาละคอสตาเรา ไป เดวิส ปาเป โอ้โหออโด โอ้ยเซฟเซฟ เซฟว่ะเซฟว่ะ เซฟว่ะ เปรดี เปิดมงมา มง วิตินยอ ว้ายโดน นี่ไง นี่เหรอ เจอ double แทงไปหน่อยสิ ขึ้นมาสามสิบกว่าคนนะ เออเอาขอสสลองหน่อย สลองสลองอ่า ก็มาดิโอ้โหมอไซค์อย่างเยอะครับขอโทษครับ ขอไปจริงๆครับมัน ไม่มีห้องสำหรับอัดนะครับขอโทษจริงๆ ไป วินยา เออ ไปละ ทีเกวี ซูบาเล่ ฟิลโฟเดน ฟรูเดน ฟรูเดน ติสฟรูเดน สรุออเดอร์ มองส์ เอ้ยมองก็มองกูจะมองส์ทำไม ปาเป้แฮร์รี่เคนไม่ถึงบอล ขึ้นมาบาสโตนี่โดนตัดไมเคิลโอเว่น โอเว่นมองหาปาดอุ้ยทะลุช่องไอ้อุ้ยออกมาเองด้วยนะโอ้โห ว่ะดิโก้คอสตา เปรเด ฟอง เอ็มบัปเป้ เฮร์รี่เคน ฟานได้ เวอร์จิลฟานได้ มง ผ่านละทำไงต่อแบ็คแฮม แบ็คแฮม เดวิส ปาเป้ ปาเป้ ปาเป้ให้เคนเคนต่อโอ้โหเกือบถึงเอ้าคอต้าเหมือนกันนี่หว่าฝั่งนู้น ว้า มามองมา ทำอุปาเมกาโน อุปาเมกาโน ฟิลโฟเดน ฟิลโฟเดนมา มง เฮนันเดส อุปาเมกาโน คริสเตียโนโรนัลโด ปล่อยให้ฝั่งนู้นยิงครั้งหนึ่งไหม เฮ้ยอยากดูอยากดูว่าเซฟไหม โอ้ยเคลียร์แล้วกัน มง เอ้ย ว่ากันต่อครึ่งหลังดีกว่ามา เปรดี้เคน เคนมา ออโด แบ็คแฮม โอ้หยุดหลุดแล้วหลุดแล้วอย่างงี้ เอ้ยโอ้โหเขาเลือกที่จะปัดอุ้ย โอ้โหเอาว่ะเซฟแล้วหนึ่ง เอ้ย จริงๆก็ได้เซฟไปสามแล้ว มง เคลียร์ ว้ายตึม มง ฟฟันได้ โอ้ยไปไปไป ซิด เฮ้ยหลุดปัดปุดมง โอ้ย โอ้ยโดนรัวๆจ้า เอ้ย โห แล้วเมม แล้วเผลอเมม ฟ้อง ยกบอลข้าม เคลียร์เลยค่ะ โดนโถมอย่างหนัก โห บอลไม่ถึง เปดี้ว่าไง เปดี้ก็ไม่ถึงอีก ตัดบอล สาดขึ้นหน้าอย่างเดียวครับ จังหวะนี้ เอาละดูเดือดเลือดพล่าน เย้ย ถึงว่ะ ไปละ ฟืดตืด โอ้โห เฮ้ย มง เซฟ ตับ อืม เล่นช้าต้องเล่นช้าบ้าง นี่ขนาดบอกเล่นช้านะ ออกบอลดีอยู่ ออกบอลตรงอยู่นะ ออกบอลตรงอยู่นะ เรื่องการออกบอลนะ เนี่ย เป้าหมายของเราคือการไม่เสียประตูก็ถือว่าคุ้มละสำหรับการรีวิว เออ ไม่ต้องจับ เอา สิบวิสุดท้าย เสมอหรือเปล่า เอ้ย เฮ้ย อย่า แย่ละ ผมแย่ สวย ว่า เอ็ม วี พี เดี๋ยวจะตกเป็นของไอ้พวกกองหลังมั้งเนี่ย หืม โอ้ย ดับเบิลแทง โอ้ย เคลียร์บอล แปดสิบ ยี่สิบห้าวิ มา ไป ไปเลย ฟับ โอ้ย my gosh อ่า ซีเกเดอร์ ซูกาเร่ อืม ไปต่อ ไปต่อ เสียเวลาทำไมใช่ไหม ฟึบ เฮ้ย เฮ้ย ติด ติดฝั่งตัวเอง ฝั่งเขา โดนละ เราโดนละ เราโดนละทุกคน นี่ไง เอาออกมา เอาออกมา สวนจังหวะสุดท้าย ไม่ทัน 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 โอเค ไปดูสกอร์ดีกว่า ไปดูเรตติ้ง เย้ย ไหนขอดูหน่อย ไหนฝั่งเรา ฝั่งเรา โอ้โห เลวานว่ะ อ่า มาว่ะ มาว่ะ นะ ดิโอโก้ คอสตา หกจุดศูนย์ มา แหลมแหลม ทุกคนหวังว่าจะพอใจสำหรับการรีวิวเอ่อ ผู้รักษาประตูเนาะ ขอบคุณที่รับชมครับ